สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถ เจ็ด ที่นั่ง รถครอบครัวนะคะ น้องเมย์ขอแนะนำเป็นรถ Xpander จี ที รถน้ำมันนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ สีขาวเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท วันนี้น้องเมย์มากับโปรฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆนะคะ เดี๋ยวน้องเมย์พาไปชมว่าน้องเมย์ติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างค่ะ ไปกันเลย และในส่วนของของแต่งนะคะที่ติดเพิ่มไปก็คือโลโก้ Xpander สวยๆ แบบนี้เลย ลูกค้าสามารถเลือกสีตัว X ได้นะคะ หรือเลือกเป็น สีดำสีบรอนซ์นะคะ ของเรามีให้เลือกนะคะ ต่อมาจะเป็นกระจังหน้า X ผ่านอันนี้น้องเมย์ได้เปลี่ยนให้กับลูกค้าเพื่อความดุความเท่ความหล่อนะคะ ต่อมาจะเป็นกรอบป้ายทะเบียน Ralliart ของแท้จากมิตซูนะจ๊ะ ลงมาเลยจะเป็นชุดแต่ง Rider M สวยๆ แบบนี้เลยน้องเมย์แถมให้รอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องเมย์พาไปชมด้านข้างว่ามีอะไรเพิ่มไปอีกค่ะ และในส่วนของด้านข้างน้องเมย์มีกันสาดสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ติดให้สี่ด้านเลยนะคะ ที่สำคัญลูกค้าทำสีหลังคาดำ ตั้งแต่เสา A เสา B ยาวถึงสปอยเลอร์ และหูกระจกมองข้างด้วยนะคะ ต่อมาน้องเมย์ได้แถมเป็นเบ้ามือกันรอยลาย Kevlar อักษรสีแดง เท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าเดี๋ยวน้องเมย์พาไปชมด้านหลังค่ะ และในส่วนของด้านหลังนะคะ รถคันนี้เป็นครีบฉลามนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสปอยเลอร์เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า น้องเมย์ได้แถมเป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย สอง จุดทำงานคู่กับ จอด้านหน้าเลยเป็นเส้นกะระยะนะคะ จอดได้อย่างแม่นยำนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังเป็นเป็นสเกิร์ตท่อคู่เหลี่ยมเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ในโปรฟรีดาวน์ของน้องเมย์นะคะผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆเลยนะคะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ทักไลน์หาน้องเมย์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเมย์ขอลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย